สวัสดีครับมื้อนี้ช่องเทวดาท่าจะเพี้ยนก็เอารถมาขึ้นน้ำแข็งนะครับ มื้อนี้ขึ้น90สอบนะครับมีของเก่าเหลืออยู่ประมาณ5สอบนะครับขายบ่เบิดครับเมื่อวานนี้ มื้อนี้ขึ้นไป90สอบครับเมื่อวานนี้บวก40สอบครับเมื่อวานนี้ เป็นร้อยประมาณ130กว่าครับเมื่อวานนี้มื้อนี้ขึ้นไปอีก90ครับเบิ่งว่ามื้อนี้จะขายเบิดบ่ครับ ตอนนี้กำลังขึ้นอยู่ครับนี่ครับกำลังขึ้นอยู่ครับนี่ กำลังขึ้นอยู่กำลังขึ้นอยู่ กำลังขึ้นอยู่ครับกำลังขึ้นน้ำแข็งอยู่ครับ ใกล้จะเต็มแล้วครับ
ไทยหยังเนาะ ไทยคนรอๆไหม
อันนี้คนโยนครับคนโยนหน้าตา
โอ้ยมันก็เทียบกันบ่ได้ดอกครับว่า
พระเอกครับพระเอก พระเอกคนโยนนี่พระเอกเลยครับนี่
วัดอิหยังก็วัดได้แต่วัดบุญวาสนามันวัดบ่ได้ครับ
คนโยนนี่มิตรหน้าตาหล่อๆเด้อเนี่ยเบิ่งแล้วพุ่นน่ะอุ้ย ใกล้จะเต็มแล้วครับใกล้จะเต็มแล้ว
ลำบากเจ้าที่เป็นนกต่อ
หลอด60บท30พุ่นคนรอยิ้มว่ารอยิ้มน้อยยิ้มใหญ่โอ้ย จังแม่นคักดอก
สาวมาก็สิยากเจ้าอีกละเป็นนกต่ออีกละ
อีหลี
นี่
อีหลี
เมื่อวานบวกเท่าไหร่วะ บวก40เมื่อวาน บ่เบิด บวก40เมื่อวานบ่เบิด เมื่อวานเอาไป95บวก40เป็น135 35หลอดน้อยอีก3เป็น138เกือบ150 140
โอ้ย
เอาไปลงช่อง YouTube หาตังค์ เพิ่งได้13เหรียญ ใหญ่มันครบ100เหรียญได้เบิกนะ บ่ทายหลายก็บ่ได้บ่ลงบ่ได้จักเทื่อ เกือบจะเสร็จแล้ว เอาไปใช้ล่ะ หมู่สามคนนะ
มึงอัดมึงเอ้ยเย็บให้ผู้เฒ่านั้น
หมดพอดีตัวนี้ไหม ครับ เป็นว่าเรียบร้อยครับ เหลือสอบเดียวขึ้น
15
เต็มแล้วครับ เรียบร้อย
15 สอบ ของมันแท่งบอก
เรียบร้อยแล้วครับ ไปได้ครับ ไปส่งน้ำแข็งได้แล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงครับ 7 โมง 7 โมงแล้ว
กำลังอยู่
ฮะ
มันได้นานแล้ว
ติดได้อยู่ เพราะว่ามันเอียง มันเข้าบ่ฮอดปานใด มันปิด <laughs> เรียบร้อยแล้วครับ ไปครับ ไปส่งน้ำแข็งครับ 7 โมงเช้าแล้วครับตอนนี้ มื้อนี้ออกมาสวยจักหน่อยครับ
35702 ครับ เบอร์ เข้าไปในมือถือเขาเรียกว่าเพจเน็ตอินทรีย์
ไปครับ เป็นว่าเรียบร้อย ไปส่งน้ำแข็งได้ครับ ไปส่งน้ำแข็งครับ มื้อนี้วันอังคาร วันอังคารวันที่ 14 ครับ อากาศที่ร้อยเอ็ดอบอ้าวอยู่ครับ แดดบ่ค่อยแรง แต่ว่าอ้าวครับ อ้าว ฮ้อน แต่ว่าช่วงนี้ก็ขายดีอยู่ครับ ตอนนี้ก็ออกจากโรงงานแล้วครับ ไปส่งน้ำแข็งให้ลูกค้าครับตอนนี้ แดดเริ่มออกแล้วครับ มื้อนี้ก็น่าจะร้อนจักหน่อยอยู่ครับ เบิ่งทรงอากาศอ้าว บ่เย็น อากาศบ่เย็นปานใดครับ อากาศบ่เย็นปานใด ก็จะไปบ้านเปือยก่อนครับ ป้ายแรก ป้ายแรกบ้านเปือยน้ำแข็งบดครับ ตอนนี้อยู่ในเมืองอยู่ครับ บ่ทันได้ออกนอกเมืองปานใด บ้านเปือยก็ออกนอกเมืองไปประมาณ 3 โลครับ ประมาณ 3 โล น่าจะประมาณ 3 โลได้ครับ ป้ายแรก บรรยากาศยามมื้อเช้าร้อยเอ็ดครับ ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ด ติดไฟแดงอยู่ครับ อยู่เลาะๆ สี่แยกไฟแดงนี่ ลงทุเรียนทุกมื้อ มาทุกเช้าเห็นลงทุเรียนทุกมื้อ คือสิขายดีอยู่ครับ เบิ่งทรง น่าจะขายดีอยู่ครับ อยู่ไกลๆ พู้น อยู่แยกทางพู้นครับ เห็นมาลงทุกเช้าเลย ทุเรียนนะ นี่ครับทุเรียน มาลงทุกเช้าเลยครับ รถเริ่มติดแล้วครับ 7 โมงเช้านี่รถเริ่มติดแล้วครับ ตอนนี้ก็จะแล่นไปบายพาสครับ บายพาสรอบเมืองร้อยเอ็ดครับ ตามที่จริงต้องออกแต่เช้ากว่านี้จักนิดนึงครับ ประมาณตี 5 ครับพอดี เพราะว่ารถจะบ่ติดครับ คันออกช่วงประมาณตี 5 ออกช่วง 6 โมงนี่รถจะติดครับ รถจะหลาย เพราะว่าขึ้นน้ำแข็งแล้วครับ ประมาณราวๆ 7 โมงครับ อันนี้กำลังจะสร้างทางครับ สร้างทาง สร้างทางแยก